สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าเป็นเดือนที่ข้อดีคือตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ดูปลอดโปร่งอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะและไอ้เรื่องที่มันจะต้องคอยระวังเรื่องของความเผลอไผลกับการทำอะไรที่มันมุทะลุวู่วามเน้นสะใจอย่างเดียวเนี่ยอันเนี้ยมันก็ลดลงไปเลยนะครับเพียงแต่ว่าตัวเองอาจจะยังไม่ได้มีความมั่นอกมั่นใจอะไรมากนักและก็ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีกิจกรรมที่คุณจะต้องไปทำอะไรร่วมกับส่วนรวมไปทำอะไรเพื่อสังคมไปทำอะไรร่วมกลุ่มหรือแนวจิตอาสาอาจจะมีกิจกรรมแนวนี้เยอะหน่อยนะครับส่วนในเรื่องของการเงินยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ถือว่ายังแนะนำให้ลุยนะครับอยากทำอะไรทำอยากลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็สามารถลงทุนได้นะครับโดยที่มันอาจจะไม่ได้มีอุปสรรคอะไรก็รีบๆลุยในเดือนนี้ส่วนในเรื่องของการงานมีความโดดเด่นทั้งเดือนนะแค่สภาวะมันอาจจะต่างกันไปนะครับในช่วงต้นเดือนมันอาจจะมีความกังวลกับการที่อยากจะเริ่มนะครับมีความอยากเริ่มใจร้อนอยากเริ่มแรงต่างนะครับและบางทีมันก็มีความกังวลอยู่บ้างเหมือนกันแต่ถ้าจะเริ่มอะไรก็ถือว่าเริ่มได้ดีนะครับมันกระตุ้นกับการอยากเริ่มอะไรได้ดีอยู่แล้วนะครับแค่มันอาจจะเป็นงานที่แบบต้องไปทำแล้วมันมีเหตุให้ไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านหน่อยนะครับส่วนในช่วงครึ่งหลังของเดือนงานยังคงโดดเด่นมากนะครับซึ่งงานที่จะได้เข้ามามันอาจจะไม่ง่ายนะมันจะต้องมีเรื่องของการแข่งขันจะต้องไปทดสอบจะต้องไปประมูลอะไรแบบนั้นแต่ถือว่างานมีความโดดเด่นมันเหมือนกับว่ามันมีปัญหามีการแข่งขันให้คุณต้องจัดการในเรื่องการงานแต่ถ้าเกิดคุณจัดการได้คุณจะได้ชื่อเสียงได้ความโดดเด่นเข้ามาส่วนในเรื่องของความรักยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คนมีคู่คู่มีส่วนกับการช่วยส่งเสริมเขามีศักยภาพดีให้ไอเดียกระตุ้นกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการลงทุนอะไรต่างๆได้ดีแค่ในช่วงที่ดาวมันเดินถอยหลังเนี่ยมันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าเขาอาจจะแบบดูลดความรุกลบลงหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับคุณแถมยังมีส่วนช่วยให้เกิดความสำเร็จกับคุณได้ดีเพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดนะครับในเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มันมีแนวโน้มกับการที่จะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์มาสร้างความสดใสอะไรให้คุณในมุมที่ดีแค่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอยู่บ้างเท่านั้นเองส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับในเดือนนี้เนี่ยมันก็อาจจะต่างกันนะในช่วงก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยการจะทำอะไรที่จะต้องไปติดต่อเจรจาขายเกี่ยวกับเรื่องอสังหาที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าคุณจะทำได้ดีนะครับแต่พอหลังวันที่สิบเอ็ดไปเนี่ยโชคลาภมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักการจะได้อะไรบางทีมันอาจจะการเป็นการที่แบบต้องไปร่วมกับกลุ่มหรือบางทีมันอาจจะต้องเป็นการผ่านคนอื่นมาซึ่ง การที่จะสำเร็จอะไรได้เนี่ยนะครับบางทีคู่มีส่วนกับการช่วยเสริมให้เกิดลาภผลเกิดความสำเร็จกับคุณได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะสำหรับนักเสี่ยงก่อนวันที่สิบเอ็ดคุณอาจจะยังเสี่ยงโชคอะไรที่เกี่ยวกับเลขบ้านเลขรถก็ได้นะครับแต่พอหลังวันที่สิบเอ็ดไปเนี่ยตัดตัวเลขส่วนนั้นออกไปเลยแล้วก็ถ้าจะเสี่ยงโชคอะไรก็อาจจะอาศัยตามๆเขาไปนะครับพ่วงกับเขาไปแต่ถ้ามันมีตัวเลขอะไรที่มันไปสอดคล้องกับตัวเลขเกี่ยวกับคู่ของคุณอันนั้นก็อาจจะเพิ่มเข้าไปได้รายละเอียดเป็นอย่างไรเรามาฟังเต็มๆกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกกันว่าในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยชาวลัคนาพิจิกจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมนะไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาพิจิกก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้เนี่ยในช่วงวันที่หนึ่งนะอ่านะครับดาวตัวตนของคุณเนี่ยยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่ามรณะอ่ะยังต้องระวังเรื่องของการป่วยอยู่มันยังมีเหตุอะไรที่คุณจะต้องไปจัดการอะไรในที่ไกลนะครับอันนี้ก็ยังคงต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่าพอวันที่หนึ่งกลางคืนเนี่ยดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณเนี่ยออกจากภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะเพราะฉะนั้นข้อดีก็คือตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะอะไรที่ต้องระวังเรื่องของการเจ็บป่วยอะไรมันก็ลดลงนะครับแถมไอตอนที่ดาวอังคารที่เป็นดาวประจำตัวของคุณไปอยู่ในคำว่ามรณะเนี่ยเขาเรียกมันเป็นพินทุบาทนะอังคารตกมรณะมันอาจจะส่งผลให้บางทีคุณเองยังต้องระวังการทำอะไรที่มันแบบมีความมุทะลุบุมบามวู่วามเน้นสะใจและเป็นเหตุให้เกิดความสูญเสียเพราะฉะนั้นพอวันที่หนึ่งตอนกลางคืนดาวตัวคุณย้ายออกจากภพมรณะข้อดีคือไอ้เรื่องของการต้องระวังอะไรที่มันเกี่ยวกับความบูบาบุมบามนะครับวู่วามมุทะลุสำหรับคุณเนี่ยมันก็ลดลงไปเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะซึ่งจริงๆแปลว่าความเจริญความสุขความก้าวหน้าเพราะฉะนั้นสภาวะอารมณ์มันอาจจะทำให้คุณเองรู้สึกดูปลอดโปร่งดูสบายอกสบายใจมากขึ้นเพียงแต่ว่าดาวประจำตัวของคุณดาวอังคารเนี่ยเวลาอยู่ช่องนี้มันเป็นจุดที่ดาวตัวเองเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนิดมันดูมีความอ่อนกำลังเพราะฉะนั้น รู้สึกสบายอกสบายใจขึ้นแหละแต่ว่าบางทีมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่ถึงขนาดแบบเอ้ยมีความมั่นอกมั่นใจอะไรต่างๆมากนักนะครับเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่านิดซึ่งเป็นภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะเนี่ยมันก็อาจจะมีกิจกรรมที่คุณจะต้องไปทำอะไรร่วมกับกลุ่มทำอะไรร่วมกับส่วนรวมบางทีอาจจะเป็นงานที่มันแบบไปช่วยเหลือส่วนรวมหรือบางทีเป็นแนวจิตอาสาซึ่งก็อาจจะมีลักษณะงานหรือกิจกรรมแบบนี้ให้คุณได้ทำเยอะหน่อยในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งไปเลยนะครับ ส่วนดาวที่ย้ายในเดือนนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด ดาวพุธก็จะย้ายนะครับ ดาวพุธเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จ ในมุมที่ดีก็คือดาวพุธย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถึงแม้ดาวจะอ่อนกำลังนะ มันเป็นจุดที่เขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองได้ตำแหน่งประ แล้วก็เป็นจุดที่อ่อนได้ตำแหน่งนิด แต่ว่าดาวพุธเนี่ยมาเจอกับดาวศุกร์ ซึ่งพุธกับศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุน้ำกัน เขาเรียกว่าได้คู่อสีติธาตุ แล้วคุณเองเนี่ยเป็นลัคนาพิจิกก็เป็นราศีธาตุน้ำนะ มันก็ถือว่าได้รับอิทธิพลในมุมที่ดี ซึ่งดาวพุธเป็นเรื่องโชคลาภความสำเร็จ มันก็มีผลดีกับกระตุ้นกับดาวศุกร์ที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิที่แปลว่าคู่ความรักอะไรต่างๆ หุ้นส่วนนะครับ มันก็มีส่วนกับการกระตุ้นไปเสริมกับเรื่องของความรักเรื่องของการทำอะไรร่วมกันต่างๆได้ดีนะครับ แล้วก็เวลาดาวความสำเร็จเป็นนิดเนี่ย การทำอะไรที่มันเป็นเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ มันก็เพิ่มโอกาสให้ความสำเร็จนั้นดูโดดเด่นขึ้นได้เหมือนกันกว่าการทำคนเดียวนะครับ ซึ่งคุณเองก็ต้องมีกิจกรรมต้องไปทำอะไรร่วมกับกลุ่มร่วมกับส่วนอยู่รวมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถือว่ามันก็เพิ่มโอกาสกับการเกิดความสำเร็จนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือดาวพุธไปอยู่ตรงนี้เขาต้องไปเจอกับดาวราหูและดาวพุธอยู่ในตรงนี้มันอ่อนกำลัง ซึ่งราหูเนี่ยมันเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพุธ ดาวพุธหน้าที่หนึ่งของคุณทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะที่แปลว่าสุขภาพก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาดาวไปอ่อนกำลังแล้วต้องเจอกับดาวราหูเนี่ย มันก็เลยส่วนตัวคุณเองนะก็อาจจะยังต้องระวังเรื่องสุขภาพอยู่ ยังมีเกณฑ์ที่จะป่วยได้อยู่นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือก็อาจจะต้องไปใส่ใจระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าดาวราหูเนี่ยมาจากคำว่าพันธุที่แปลว่าบ้าน แปลว่าพ่อแม่ก็ได้นะครับ แล้วต้องเจอกับดาวมรณะ แล้วโดนทั้งดาวพุธที่ไม่ค่อยถูกกัน แล้วก็ดาวอาทิตย์ที่ก็ไม่ค่อยถูกกับดาวราหูรุมอยู่ เพราะฉะนั้นก็นอกจากสุขภาพตัวเองก็ยังต้องระวังสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับด้านเรื่องของความร้อน เกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินอาหารเนี่ยนะครับ ก็ระวังเพิ่มด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนพอวันที่ สิบสี่ ดาวอาทิตย์ก็ย้าย ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยเวลาไปอยู่จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ดาวมีกำลังพีคที่สุดได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดมีความโดดเด่น และดาวอาทิตย์เขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ากัมมะเรื่องการงานของคุณก็ส่งผลต่อการโดดเด่นกับเรื่องการงาน แค่มันไปอยู่ในคำว่าอริ เพราะฉะนั้นงานที่จะมีมากิจกรรมที่มีให้ทำตอนนี้มันโดดเด่นนะ แต่ว่ามันไม่ใช่กิจกรรมหรืองานที่มันง่ายๆ มันจะต้องไปเจอการสอบ การแข่งขัน การทดสอบ การต้องแย่งชิงต่อสู้หรือแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าส่งผลดีกับงานที่มันเด่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายมากนัก เพราะฉะนั้นในเดือนนี้บางทีคุณเองเนี่ยในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยคุณก็อาจจะยังต้องสแปร์ตัวเองไว้นะครับ เผื่อกับการต้องติดต่ออะไรให้ไปเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขอะไรกับเรื่องของการงาน หรือในเดือนนี้นะครับหลังโดยเฉพาะหลังวันที่ สิบสี่ ไปเนี่ยการที่แบบว่าเขาชวนไปร่วมแข่งขันไปร่วมประกวดไปร่วมกิจกรรมแข่งประกวดอะไรเนี่ยก็ร่วมๆกับเขาไปก็อยู่ในมุมที่ดีเพราะมันบังคับกิจกรรมที่อาจจะต้องไปเจอการแก้ปัญหาแข่งขันซึ่งอะไรที่เกี่ยวกับการแข่งขันการแก้ปัญหาของคุณเนี่ยมันไปอยู่ในคำว่าสุภาพที่แปลว่ามีชื่อเสียงมีความเจริญแต่ว่ามันเป็นนิดก็คือการทำเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะก็ร่วมกิจกรรมกับเขาไปก็ส่งผลดี มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพฤหัสนะครับในเดือนนี้ดาวการเงินของคุณยังโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตนิหรือเรียกว่ามันเล็งอยู่กับลัคนาคุณเพราะฉะนั้นดาวการเงินของคุณเนี่ยเดินดีอยู่แล้วนะนะครับไม่ได้อยู่ในจุดที่มันเดินมีปัญหาอะไรแล้วมันก็ไม่ได้เจอดาวอะไรที่มันแบบส่งผลเสียเลวร้ายอะไรต่างๆนะครับการต้องเจออยู่กับดาวมฤตยูมันก็อยู่ด้วยกันมายาวๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้การจะทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านธุรกิจการเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับการจะทำอะไรลงทุนอะไรเพิ่มอะไรต่างๆเนี่ยแนะนำว่ายังทำได้ยังแบบยังลุยได้เต็มที่เพราะดาวการเงินมาเล็งคุณเนี่ยมันมีช่องทางกับการเงินที่อาจจะเข้ามานะครับแถมดาวพฤหัสนอกจากเป็นเรื่องการเงินเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะนะครับที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆการลงทุนและดาวการเงินของคุณดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เนี่ยเขาสลับบ้านกันนะครับมันก็ส่งผลว่ามันก็ถูกกระตุ้นกับการอยากทำอะไรเพิ่มอยากลงทุนอะไรอยู่แล้วซึ่งยังทำได้นะในเดือนนี้นะครับถือว่ายังเป็นเรื่องดีเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับการเงินโดยภาพรวมนะครับก็ ลุยเลยนะครับอันนี้ถือว่ายังเชียร์ให้ลุยในเดือนนี้ถึงแม้ว่าเดี๋ยวพอหลังวันที่ สิบสี่ ไปนะครับกิจกรรมต่างๆหรืองานที่จะต้องไปทำอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะดูต้องแข่งขันสูงเจอการประมูลอะไรประมาณแบบนี้นะครับต้องไปแย่งชิงเนี่ยแต่ก็ยังถือว่าเรื่องการเงินเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวอาทิตย์นะในเดือนนี้เนี่ยยังมีดาวเกตมาอยู่ในช่องการงานของคุณทั้งเดือนนะครับดาวเกตไปอยู่ตรงไหนกระตุ้นสิ่งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังกระตุ้นเรื่องของงานที่มีให้ทำเยอะมีความหลากหลายลักษณะงานที่มันมีความหลากหลายสำหรับคุณอยู่นะครับส่วนดาวอาทิตย์ดาวการงานเองเนี่ยก่อนวันที่ สิบสี่ ดาวการงานไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะจริงๆดาวอาทิตย์ตำแหน่งนี้เนี่ยเด่นนะเพราะฉะนั้นดาวเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราชมีกำลังโดดเด่นซึ่งถ้ามีงานอะไรในช่วงนี้มันยังเป็นงานที่เอ่อเป็นงานที่ดีเป็นงานที่มีความโดดเด่นได้โชว์ศักยภาพกับเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆได้ดีนะครับข้อดีในเดือนนี้ก็คือดาวตัวคุณเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกจากภพมรณะการทำอะไรที่ติดวู่วามติดมุทะลุอะไรมันก็หมดห่วงไปด้วยนะครับส่วนดาวการงานของคุณเนี่ยเด่นและไปเจอกับดาวศุกร์ซึ่งเขาเป็นคู่สมพลกันนั่นหมายความว่าการทำอะไรที่จะต้องมีคนมาร่วมหรือการไปร่วมกับอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในมุมที่ดีอ่ะนะครับก็คือการร่วมมืออะไรต่างๆกันเกิดได้ดีนะครับส่วนดาวการงานเนี่ยข้อเสียคือ ก่อนวันที่ สิบสี่ นะครับต้องเจออยู่กับดาวราหู ซึ่งมันเป็นคู่ของการเปลี่ยนแปลงนะครับดาวราหูมาจากคำว่าพันธุเพราะฉะนั้นงานที่เข้ามาในช่วงนี้มันอาจจะทำให้แบบไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านก็ได้นะต้องเปลี่ยนที่นอนอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆอาจจะเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่สาขาอะไรต่างๆเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือเวลาดาวอาทิตย์ไปอยู่ในภพปุตตะเขาเรียกมันเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบเหมือนกับกระตุ้นให้รู้สึกแบบเฮ้ยอยากทำอะไรใหม่ๆทำอะไรเพิ่มอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็อาจจะถูกกระตุ้นสิ่งเหล่านั้นเหมือนกันมันกระตุ้นความใจร้อนกับการอยากทำเพิ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับก็อาจจะมีลักษณะแบบนั้นนะครับส่วนการที่ดาวการงานไปอยู่ในคำว่าปุตตะช่วงนี้งานที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นงานระยะสั้นๆนะครับหรือบางทีจะเป็นงานเสริมอะไรเข้ามาซะส่วนใหญ่เหมือนกันนะครับพอวันที่ สิบเอ็ด ดาวพุธย้ายมานะครับแล้วก็พอวันที่ สิบสี่ เนี่ยดาวการงานของคุณย้ายไปอยู่ในราศีเมษซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยดาวอาทิตย์ดาวการงานนะครับได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือออกจากจุดนี้มันไม่ได้เป็นพินทุบาทและไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้ร้อนใจนะครับดาวการงานไปอยู่จุดนี้เป็นจุดที่มีกำลังพีคสุดแสดงว่าถ้าได้งานอะไรช่วงนี้มันจะเป็นงานที่มันมีความโดดเด่นมันเป็นงานที่เด่นมันเป็นงานใหญ่มันเป็นงานที่ดีเลยนะครับแต่ข้อเสียคือดาวการงานเด่นก็จริงแต่ดันไปเด่นอยู่ในคำว่าอริเพราะฉะนั้นการจะได้งานมันอาจจะไม่ง่ายมันอาจจะต้องไปเจอให้ไปสอบก่อนอาจจะต้องไปเจอบททดสอบอาจจะต้องไปเจอการต้องไปประมูลไปแข่งไปบิดแข่งกันอะไรลักษณะแบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดของใครไม่ได้อยู่ในช่วงการทดสอบการต้องไปแข่งหรือสายงานแบบนั้นเนี่ยบางทีในช่วงนี้นะครับมันอาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับ คุณอาจจะต้องเจอการที่จะต้องทำอะไรที่ต้องไปแก้ไขในเรื่องของการงานนะครับซึ่งข้อดีก็คือดาวงานเนี่ยเป็นเด่นในคำว่าอริที่ต้องแข่งต้องไปเจอการแก้ไขแต่ว่าดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริการแข่งการแก้ไขการสอบมันไปอยู่ในคำว่าสุภะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าถ้าแก้ไขได้แข่งขันได้สู้ได้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีส่วนต่อการทำให้ตัวคุณเองเนี่ยก็ดูมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับได้ดีด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะครับบางทีงานมันอาจจะต้องมีการให้ไปแก้ไขอะไรช่วงนั้นก็อาจจะต้องเอ่อเผื่อๆไว้หน่อยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่างานของคุณเนี่ยมันโดนตามตัวได้ในช่วงวันหยุดนะครับคุณก็อาจจะต้องแบบไม่ต้องไปไหนไกลมากอะไรแบบนี้เผื่อจะต้องมากลับมาแก้ไขอะไรกับเรื่องของการงาน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้ยังมีดาวพฤหัสมาอยู่ในช่องความรักของคุณนะครับก็ดาวพฤหัสมาจากเรื่องการเงินมาจากอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะสิ่งใหม่ๆความสดใสนะครับเอ่อเรื่องลูกเรื่องบริวารก็ได้เพราะฉะนั้นสำหรับคนมีคู่นะครับในเดือนนี้ คุณยังมีเกณฑ์ที่จะมีคู่นะครับหรือมีใครอยากมาร่วมมาร่วมลงทุนชวนลงทุนคู่ชวนร่วมลงทุนอะไรต่างๆกับคุณนะครับก็ถือว่าทำได้ไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะครับและบางคนที่คาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการมีบุตรก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มันก็มีความโดดเด่นกับเรื่องนั้นอยู่นะครับส่วนดาวศุกร์ที่เป็นดาวเรื่องคู่ของคุณเองเนี่ยนะครับดาวก็ยังได้ตำแหน่งมหาอุดยังเด่นนะแล้วก็สลับบ้านกับดาวพฤหัสไปอยู่ในคำว่าปุตตะนั่นหมายความว่าคู่ของคุณเขาก็มีความโดดเด่นของเขาเขาก็อาจจะแบบทำอะไรที่มันให้ความสดใสกับคุณหรือบางทีเขาเองก็มีส่วนกับการช่วยเรื่องของการไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆกับคุณด้วยนะครับซึ่งอยู่ในมุมที่ดีเลยนะครับจะมีแค่นิดเดียวก็คือดาวศุกร์เนี่ยเขายังเดินถอยหลังอยู่ถึงวันที่ยี่สิบสามเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับในช่วงที่ดาวมันเดินปกติคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณเขาอาจจะดู ลดความรุกลบลงบ้างนะครับก็คือแบบอาจจะไม่ได้แบบพีคเต็มที่ขนาดนั้นอาจจะมีความชะลอตัวหรือเฉยๆบ้างนะครับแต่ศักยภาพเขายังโดดเด่นดีแถมดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ก่อนวันที่สิบสี่ซึ่งดาวอาทิตย์เป็นเรื่องการงานของคุณนั่นหมายความว่าเขาก็อาจจะนำพาช่องทางเสริมอะไรกับเรื่องการงานเข้ามาให้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์กระตุ้นกับสิ่งใหม่ๆการเริ่มอะไรใหม่ๆกับเรื่องการงานของคุณได้ดีนะเพราะเขาเป็นคู่สมพลกันนะครับส่วนพอวันที่สิบเอ็ดดาวพุธย้ายมาร่วมกับดาวความรักซึ่งถึงแม้ดาวพุธจะเป็นดาวเวลามาอยู่จุดนี้มันจะอ่อนกำลังเป็นประเป็นนิดนะแต่ว่าเขาเป็นคู่ธาตุน้ำกันมันก็มีส่วนเสริมซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นแสดงว่าคู่ก็มีส่วนกับการช่วยเสริมให้เกิดความสำเร็จกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ดีเพิ่มขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีส่วนพอวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายออกไปอาจจะไม่ได้มีกิจกรรมหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานที่ร่วมกันกับคู่แบบชัดเจนเหมือนก่อนวันที่สิบสี่แต่ว่าถือว่าการย้ายออกของดาวอาทิตย์ก็ไม่ได้สร้างผลเสียอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณแถมพอวันที่ยี่สิบสามดาวศุกร์กลับมาเดินปกติอะไรที่เกี่ยวกับคู่ของคุณก็กลับมาอยู่ในมุม โดดเด่นแล้วก็ไม่ได้อืดไม่ได้ช้าด้วยนะครับซึ่งสำหรับคนโสดเนี่ยในเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มันมีโอกาสกับการพบเจอคนที่เข้ามาสัมพันธ์ในมุมที่ดีแค่ก่อนวันที่ยี่สิบสามเนี่ยดาวความรักเดินถอยหลังมันอาจจะมีผลต่อการที่คนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์อาจจะดูมีส่วนกับแบบเหมือนกับยังสงวนท่าทีอยู่บ้างแต่พอยี่สิบสามไปแล้วดาวเดินปกตินะครับก็อยู่ในมุมที่ดีแถมมันมีดาวพุธมาเสริมเนี่ยมันเป็นดาวเรื่องของโชคลาภที่เข้ามาก็แปลว่ามันก็จะมีโชคลาภที่เกิดจากเรื่องความรักหรือเรื่องคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์นะครับก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดีแค่ข้อเสียเดียวก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับคนที่เข้ามาสัมพันธ์นะมันเกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยที่ดาวตัวคุณเองเนี่ยเป็นนิดบางทีมันอาจจะทำให้คุณเองอาจจะดูไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพุธนะในเดือนนี้ก่อนวันที่สิบเอ็ดนะครับดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุเวลาดาวโชคลาภความสำเร็จไปอยู่ในคำว่าพันธุอ่ะคนที่อยู่ในวัยเรียนคุณก็จะมีเกณฑ์กับการเกิดความสำเร็จกับเรื่องการเรียนการศึกษาได้ดีนะครับส่วน วัยทั่วไปอ่ะถ้าเกิดคุณจะต้องจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ที่อาศัยจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหานะครับต้องไปทำอะไรที่ต้องไปเกี่ยวกับครอบครัวญาติพี่น้องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีส่วนกับการจะจัดการได้ดีหรือแม้แต่แบบการจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อขายอะไรเกี่ยวกับเรื่องอสังหาเพราะว่าดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในคำว่าพันธุแล้วต้องไปเจอกับดาวเสาร์ซึ่งเขาเป็นคู่สมพลกันนะครับดาวเสาร์มาจากคำว่าสหัชชะการขายการสื่อสารการเจรจาติดต่อมันกลายเป็นว่าเอ้ยมันส่งผลให้เกิดความสำเร็จกับเรื่องนั้นได้ดีนะครับส่วนพอวันที่สิบเอ็ดดาวโชคลาภของคุณก็ย้ายออกจากภพพันธุและดาวเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะจริงๆดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าปุตตะมันก็จะกระตุ้นกับการที่เกิดความสำเร็จเกิดลาภผลกับสิ่งใหม่ๆเกิดกับอะไรที่เกี่ยวกับอยากจะเริ่มต้นการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับเพียงแต่ว่าดาวพุธเวลาอยู่ตำแหน่งนี้มันเป็นจุดที่เขาอ่อนกำลังที่สุดเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนิดมันก็อาจจะในช่วงนี้ถ้าจะสำเร็จอะไรหรือจะได้อะไรเข้ามาเนี่ยนะครับที่มันดูว่าได้แบบเป็นโชคลาภหรือได้ง่ายๆมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายมากนักนะครับเพราะว่าดาวมันมีความอ่อนกำลังหรือมันก็อาจจะไม่ได้ได้อะไรที่มันดูโดดเด่นมากนักยกเว้นว่าเวลาดาวเป็นนิดก็คือการทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะรวมๆกันเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มขนาดของความสำเร็จเพิ่มขนาดของลาภผลที่ได้เข้ามาให้มันมีเกณฑ์ได้ลาภอะไรที่มันใหญ่ขึ้นได้เหมือนกันเพราะว่าในเดือนนี้ยังไงซะตัวคุณเองเนี่ยก็มีกิจกรรมที่จะต้องทำอะไรที่ร่วมกับกลุ่มร่วมกับส่วนรวมอยู่แล้วนะครับมันกลับกลายเป็นว่ามันค่อนข้างชัดว่าเอ้ยการทำอะไรที่มันทำเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยมันมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จเกิดชื่อเสียงของคุณที่มันเพิ่มขนาดของความสำเร็จได้ขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนดาวโชคลาภนะครับไปเจอกับดาวศุกร์ที่เขาเป็นคู่ธาตุน้ำกันเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเกิดความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสดีจากการที่คู่นะครับหุ้นส่วนเพศตรงข้ามมีส่วนมาช่วยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มขนาดของความสำเร็จให้เกิดได้ดีเพียงแต่ว่าดาวพุธก็ต้องไปเจอกับดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูกันนั่นหมายความว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่ในช่วงนี้เนี่ยบางทีคุณอาจจะอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรใหม่ๆเนี่ยอาจจะพ่อแม่อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยญาติพี่น้องอาจจะรู้สึกไม่ค่อยเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณอยากจะเริ่มอยากจะทำในช่วงนี้เหมือนกัน ส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับเวลาที่ดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าพันธุก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยถ้าเกิดคุณจะเสี่ยงโชคอะไรนะครับคุณก็เสี่ยงโชคจากอะไรที่เกี่ยวกับเลขบ้านเลขรถนะครับก็ยังตามต่อไปได้นะครับแต่ว่าพอวันที่สิบเอ็ดไปแล้วดาวเนี่ยไปเจอกับดาวพันธุแล้วมันไม่ถูกกันนั่นหมายความว่าไอ้ตัวเลขบ้านเลขรถเนี่ยหลังวันที่สิบเอ็ดไปเนี่ยไม่ต้องไปตามก็ได้นะครับและถ้าจะเสี่ยงโชคอะไรบางทีเวลาดาวเป็นประเป็นนิดเนี่ยก็อาจจะแบบเสี่ยงแบบเสี่ยงโชคแบบตามๆเขาไปอ่ะใครเขาซื้ออะไรก็ซื้อตามแล้วถ้าบังเอิญมันมีตัวเลขอะไรที่มันไปตรงกับเลขของคู่ของคุณอะไรแบบนี้นะครับคุณก็อาจจะเพิ่มขนาดก็ได้นะเหมือนเพิ่มปริมาณก็ได้และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ขอบคุณครับ